ไม่ไม่ดูดอะไรยอมเลย ดักต่อ
ต้องเก่งมันลงที่ที่ โอลี่ เออนะ โอลี่ เออ ทีนี้พอเขาเรียกไปปุ๊บเขาก็จะเป็นที่เหล็กที่ตัดลง ที่เลที่เลที่ตัดลง
อู้ ดักทรายเอาเกิดแผลเลย
อืม
เอาเจ็บ
ไอ เป็นแผลบ่
เฮ้ยดักทรายนี่นะมันเลยมีแผล
มันมีน้ำเกลืออยู่น้องซื้อน้ำเกลือมาเดี๋ยวค่อยเช็ดตัวเองเช็ดตัว
เอา เออเช็ดน้ำเกลือแล้วก็
แล้วค่อยเช็ดน้ำเกลือ
แล้วก็ทายนั่นไว้หน่อย
รับมา
ปากแห้งด้วย
รับ
เดินเรียบมันหอยเกิดพองเด้ออ่า
ทุกคน
อ๋อ
ตรงนาเกิดแผลกดทับอ่ะ วาสลีนอ่ะ เวจะได้
เขาเขาเขาไปอันไหนมาเนาะ
ผิวเวจะได้ยืดหยุ่น แล้วมันก็หายเอง
ที่รักอันนี้เนาะ อะไรนะ ผ้าพันแผลนะ
ลูกชาย ลูกชายพ่อ
หายใจไม่ทันใช่ไหมค่อยๆ
ใช่ครับไหม
ผ่อนลมหายใจดู
มันคือเพลง จากกำลัง
ปรับเตียงเองแล้วปรับ
ปรับ
อ่าคือเพลง
เตียง
เตียง
เอาหัวลงได้ไหมอะ
อืมเอาหัวลง
เอาละ ค่ะ
ลึกไปหน่อย หัวลง นี่มันปวดแขน